สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับไฮไลท์วันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนัด2ครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับโคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับเมาโมจากสวีเดนนัดแรกเนี่ยเสมอมา 0-0 ที่บ้านของเมาโมนะครับโคเปนเฮเกนเกมล่าสุดในลีกนี่ลงเล่นคืนวันศุกร์นะครับแพ้ขามาให้กับอาฮุสแบบพลิกล็อกมา 2-3 นะครับตัวหลักก็โทมัสเดอลานี่โมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่จอร์แดนลาสันอันเดรสคอร์เนลิอุสนะครับในขณะที่เมาโมสุดสัปดาห์เล่นกับมอร์บี้มานะครับตัวหลักๆออตโตโรเซนเกรนทาฮาอาลีฮูโกโบลินนะครับก่อนเกมเขามองโคเปนเฮเกนเป็นต่อครับจะว่าไปโคเปนเฮเกนพักมากกว่าเนี่ย1วันนะครับแม่เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านยังชอบไปที่โคเปนเฮเกนนะครับพี่เห็นมองว่าจะเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูเข้ารอบและอาจจะมากกว่านั้นเชียร์โคเปนเฮเกนนะครับ คู่ต่อมาเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันครับเฟเนบาเช่จากตุรกีจะเปิดบ้านเจอเฟยนูร์ดจากเนเธอร์แลนด์นัดแรกเฟยนูร์ดเปิดบ้านชนะมาก่อน 2-1 กลุ่มความได้เปรียบเฟเนบาเช่เนี่ยจริงๆลีดเปิดมาแล้วเมื่อสุดสัปดาห์แต่ว่าได้พักมาเต็มๆเพื่อเล่นเกมนี้นะครับโจเซ่มูรินโญ่มีผู้เล่นแกนหลักอย่างโซฟิอันอัมราบัตเฟร็ดเซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับแนวรุกก็จอห์นดูรานยูเซฟเอนเนเซรีครับในขณะที่เฟยนูร์ดเล่นวันเสาร์ในเกมแรกของลีกเจอกับเบรด้ามานะครับโรบินฟานเพอร์ซี่ตัวหลักก็มีควางอินบอมควินตันทิมเบอร์นะครับอานิสมูซาแล้วก็กองหน้าอายาเซอูเอดะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นแน่นอนก่อนเกมเฟเนบาเช่เป็นต่อโดยเงื่อนไขนะครับเฟนูร์ดขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบส่วนเฟเนบาเช่ต้องชนะเท่านั้นแล้วก็ชนะมากกว่า1ประตูจะแซงเข้ารอบเฟเนบาเช่ได้เปรียบตรงที่ได้พักมาเต็มๆนะครับเรียกว่าลีกเนี่ยเอื้อให้กับการเล่นยุโรปครับน่าวัดใจเฟเนบาเช่ของมูรินโญ่นะครับน่าจะเอาคืนจะเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นเชียร์เฟเนบาเช่ครับแล้วก็ไปปิดท้ายนะครับที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับไปดูคลับบรูซจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซาวบวกจากออสเตรียนะครับนัดแรกเป็นคลับบรูซที่บุกชนะมาก่อน 1-0 กลุ่มความได้เปรียบนะครับตัวหลักก็ออนเยนิก้าคริสตอสทีโซลิสฮันส์วานาเคนโรมิโอเวียแมนนะครับฮีโร่จากเกมแรกในขณะที่ซาวบวกก็ตัวหลักๆก็ซูมาเล่เดียบาเต้แมตต์บริสตัฟนะครับแนวรุกมีเนเน่เอ็ดมุนไบดูครับกองหน้ากาหน้าแน่นอนก่อนเกมเขามองคลับบูสเป็นต่อนะครับแม่คลับบูสนี่คือทั้งสองทีมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเล่นเกมลีกสุดสัปดาห์มาทั้งคู่โดยเงื่อนไขเนี่ยซาวบวกไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะส่วนคลับบูสขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบนะครับดูแล้วซาวบวกชุดนี้ไม่เท่าไหร่ครับพี่เฉินมองว่าคลับบูสมีโอกาสย้ำแค้นนะครับจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย1ประตูครับสรุป3คู่นะครับชอบไปที่โคเปนเฮเกนเฟเนบาเช่และคลับบูส3เจ้าถิ่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ